สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม มาแล้วมาแล้ว
ม้วนกระเบื้องม้วนเอาไว้ใช้พ่อใหญ่ พวกกระเบื้อง
กระเบื้องไว้ไสไว้ทางนี้บ่
กระเบื้องเอากระเบื้องไว้ทางนี้ก็ได้ครับ เพราะว่ากระเบื้องปูที่หลัง ใต้กองกัน
กระเบื้องเปลือกบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังกระเบื้องเปียกบ่เป็นหยัง
อ่ะเพิ่นมาส่งของนะครับ
ซ้ำมันต้องเขาใน ฝ้ามันมีซ้ำฝ้าเขาในบ้านมีฝนบ่ได้บ่นี่
เพิ่นมาส่งของครับพี่น้อง ไปสั่งมื้อเช้านะครับ
เจ้ามีดินเจ้าอยู่
นี่
ที่ดินบ้านบ่
นี่ เดี๋ยวเราที่รายการ รายการที่สามไม่มี
เอาบ่ ขึ้นเงินให้
ก็เพิ่มรายการที่สี่ 1,080 บาทคืนเงิน อันนี้รายการเพิ่มแปดกล่องกับลวดมัดหนึ่งโอเคครับ
คือว่าบ่จ่ายบริการแน่นอน
แมนครับ
จ่ายอยู่
จ่ายใส่มันหักออกจากนี้ได้หักออกจาก3,000รายการสามเงินคืน1,840 บาทเพิ่นหักจาก3,000แล้ว
เป็นไงเบิ่งนะหันเด้อ
ครับครับครับ
อย่าขึ้นมาผิดเด้อของก็ได้ตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัดออกแล้วบ่
ตัดออกแล้วมันบ่มี
เพิ่มนี่ เพิ่มสายลุงกับลวด
ใช่ฮะสิเทพี่บ่เทหั่น
เทนี่ก็ได้ใช่ที่
เอาหมดลงก่อน
เอาครับ ผมมาส่งของครับผม
ถอยหลังมาเทรถ
อีกขั้นหนึ่งบ่มา อีกขั้นหนึ่งบ่ครับ
ครับครับนั่งอีกขั้นหนึ่งครับ
อ๋อ
นั่งยึดบอก
โอ้ยมันสามเที่ยว
ครับนั่งยึดบอกกับปูน
สามขั้นครับพี่น้อง
สองคนสามคนตัวนี้ไป
หินกับทรายเอาต่อเลยเนาะ
ครับผมครับผม
แต่ว่าบ่เกิดมาเดี๋ยวหลังมันมีหมองเท
แมนแมนมีกระทรายต่อกัน
ทรายก็มีต่อกัน
อืม
แล้วจะเอาข้างกันก็ได้
แม่น
ทรายอยู่นี่หินอยู่นี่
เออ
มาทีหลังเขาก็ทรายหินนะ
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เฮ็ดพอได้อยู่ครับพี่น้อง
ลวดไว้ข้างล่างมันครับ
โอ้ยหาว่าสิโทรหาเด้อก็โทรหาผมดีกว่าว่าผมอยู่ไปฮอดพุ่นน่ะ
ลวด เหล็ก เหล็กเส้น
พอได้เคยมาเลย
อ๋อ
มาชงนี่
ผมไม่เคยมาคือ
แม่นี่อายุเคยมารถคันนี้
แต่ว่าคนขับ คนละคน
ครับ ผมก็โมโหแล้วโอ้น่าจะบอกว่าเลิกล้านมันมาถอยหนึ่งเด้อว่าซั่น
กระเบื้องเต็มรถเลยครับ
บอกอยู่ว่าไอ้นี่มันรายการมันบอกว่าก่อนถึงไอ้ตะกะดอ
มาเด้อครับพี่น้องมาเล่นน้ำกันมาอยู่น้ำกัน เฮ็ดห้องไว้
เด้อนั่งคนนี้
ให้พี่น้องมาอยู่มาเบิง
ข้างรถไปเด้อ
ครับผมเฮ็ด
ถามมาสิ
พอได้อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังใหญ่เดี๋ยวหาเงินอีกก่อน
โอ้เฮ็ดมองได้ครับนี่
นี่สามโมงครับ
โอ้ นี่บ่
ตั้งมอง เฮ็ดตั้ง อันนี้โครงการปีนะ
ให้บอลอยู่ตัวไหนก่อน มันขั้วลงเลย
เดี๋ยวไปตัด สี่คัน
ดีละดีละมันกลายเป็นดีละ
ครับครับครับ ไม่นี่ละ
อ้าวพ่อเจ้า
โอเค
ถอยมาลำรถ
พอละเศร้ากวดละ
ถอยปูดโดด เอาไปจอดรถเป้าไปพุ่น
อีกคันหนึ่งกำลังนำกลมาวะติ
คันหนึ่งกำลังเข้าไปขึ้นอิฐมาเลยล่ะป่านนี้ครับ อิฐกระปูน
อ๋อยึดกระปูน
คันนั้นมีแต่อิฐกระปูนกับยังอีก ประตูเลื่อนนะมั้ง
อ๋อประตูเลื่อนประตูเลื่อน
ชุดประตูก็ได้ตัง
ขอบคุณในกำลังใจครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม
พ่อ
ปิดวงมาเด้อครับพี่น้องปิดวงมาเล่นน้ำกัน
นี่กำลังนี่เนาะ
ครับ
มันก็จะมาแล้ว
ครับ
เทอาเลย หาเงินมากก็เฮ็ดหมองอยู่ครับพี่น้อง
เอาไว้ได้ครับ
สุดยอด สุดยอด โอ้
ใต้โค้งบ่
บ่ครับใช่
ใต้มือ ใต้โค้งกลาง
ยังก็ครับ กระเบื้องกระเบื้องนี้ได้ครับพี่เฮ้ยกระเบื้องไว้ใช้กระเบื้อง
ไว้ไหมไม่ได้วะ
กระเบื้อง
เอาไว้ แถวนี้ได้ครับ
เออ ข้างนี่ก็ได้ มันบ่เปียกเนาะ กระเบื้องเนาะ
บ่เป็นหยัง กระเบื้องบ่เป็นหยัง
ไว้แถวนั่นล่ะ
อันกล้องมาหันก็ได้
เอาแบบง่ายๆ
ได้ ลงข้างก็ได้ เพราะหินเขาจะกองนี่
กองหกกองมันไงนะ
ยิบซ้ำ ยิบซ้ำเขาใน
คนเอาเขาในยิบซ้ำ
เออ
เออ จังถอยไปไว้หั่นก็ได้
กระเบื้องลงนี้ ท่อลงนี้ โถส้วมลงนี้
เออ ตัวนี้เพิ่นเอา
อ๋อ อันนี้ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำเขาในบ้าน
อันนี้คือหยัง
ฝ้า
อ๋อ ฝ้า ผมก็ได้
แกะเบิ่งก็ได้ว่า
ได้บักหลายหนึ่ง
ลายงามอยู่ครับ
แม่นบ่
ครับ
เออ ไคแน่สัน <laughs> ไคแน่ ไคแน่ คันลายงาม ไคแน่ ยิบซ้ำหกกล่อง
เลือก แต่มันเป็นภาพถ่าย บ่ได้ภาพ บ่ได้เป็นโตมาให้เบิ่ง
โอ้ หนักเติบเนาะ
เออ ยิบซ้ำ ยิบซ้ำ
โอ้
25
ไปล่ะ
เคยแก้ว เคยไม่ยัง
ไปหยังอ่ะ ไปหยัง
ขายกับข้าว
ได้หยังไปขายมานี่
ได้ผักหนาม ได้หมก
โอ้ ได้ผักหนาม
ได้หมก
หมกใหม่มีจักหมก
เอาไปหก เหลืออยู่เก่าอยู่ มันขายเป็นโทนอีก
บ่ อ๋อ
ส่งเขาซื่อ
หาไปขาย ฮะ อาชีพหลักเรา เมื่อวานขายอันแกงบอน มื้อนี้ขายหมกหน่อไม้กับผักหนาม เราอยู่ซื่อบ่เป็นพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ปิดวงมาเด้อพี่น้อง สิจ้างหมอลำซิ่งมางั้น อากาศดีครับ บรรยากาศดี ครึ้มฝนนิดๆ ครึ้มฝนนิดๆ นะครับผม ปีหน้าหลังใหญ่สิได้มาหลายเที่ยวอยู่ดอกเนาะ <laughs> หลังใหญ่เฮาก็ไปตุ่มเทื่อเดียวคือเก่าเนาะ
แม่นครับ เอาหลักๆ ก่อนก็คือพวกหลังคา พวกโครงเหล็ก
แม่น
ได้ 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 ออกสำรวจก่อนก็ได้
บ่ ผมมองเข้ามา ผมมาขอเส้นนี้แล้ว
เออ
ชาวเส้นนี้แหละแฮงง่าย
เออ ผมว่ามันสิเข้านี่แล้ว
เอามาย้ำออก ออกนี่ก็ได้ ออกไป
เลยไปพุ่นอีก เลยไปถามพระเจ้า
เดี๋ยวต่อไปสิ มันสิได้มาอีก มันบ่ได้มา
เหลืออีกคันหนึ่งนะครับ มาสามคันครับ เหลือ โอ้ หมากแงวหมากแล้วตัวนี้ โอ้ หมากแงว ปีกายบ่หมากเนาะ ปีกายบ่หมากครับ ปีนี้หมากครับ ลิ้นจี่อีสานครับ หมากแงวครับ หมากแงว หมากแงว เดี๋ยวต่อไปก็สิเฮ็ดหลังอยู่นี่นะครับ เฮ็ดหลังบ่ใหญ่ครับ เป็นโมเดิร์นงามๆ
อิฐบล็อกเอาไปใช้บัดนี้อิฐบล็อก
อิฐบล็อก
เออ เอาไว้นี่บ่
แถวนี้ครับ
นี่บ่
เออ
วางไว้เลย วางไว้เลย ง่ายๆ เลย เอาง่ายๆ เลย บ่หนัก
บล็อกแก้ว
ไฟใต้ฮ่มนี่ก็ได้ครับ ตัวนี้หน่อย ซุมนี้หน่อย
โอ้ย หมาบ่กัดบ่
บ่ บ่ บ่
กลัวหมากัด
ไฟในเห็นบ่
บล็อกแก้ว ทีสั้น
โอ้ย นี่เหือนบ่ครับ
เออ อีหยังหั่น
ที่สั่นครับ ชุดฝ้าครับ
ไปในเฮือนเลย
พัดลม พัดลม พัดลม
ไปในเฮือนหมดเลย
รายการที่ 11
อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ติดตามเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม บรรยากาศดีครับ อีสานบ้านเฮา แดดดี แดดดีไม่มีโควิดครับ แต่ว่าอย่ามาเด้อ อย่ามาหาเด้อ <laughs> อยู่แต่อันครอบครัวครับ
อ่างล้างหน้า อันนี้ เอาได้ก่อน ประตู
เออ ประตูห้องน้ำบ่นี่
ประตูห้องนอน
เออ แจ๋ว
ประตูห้องนอน 650
เออ
รายการที่ 7 ประตูห้องน้ำ
โอ้ ประตูห้องน้ำนี่คือเลิศใช่ปะ เป็นพลาสติกแม่นบ่
รายการที่ 8
เป็นพลาสติกแม่นบ่นี่
ครับผม
เออ แจ๋ว
ชุดของมันมีขา มีขอบ มีเบิด นี่
เออ อ่ะ ขอบคุณครับ
70 คูณเมตร 20
เดี๋ยวมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ